เที่ยวลพบุรีไปกับตำนานลพบุรี ตำนานนี้จากรามเกียรติ์ ก่อนอื่นขอเท้าความก่อนนะว่า ตำนานคือเรื่องเล่าที่เล่าบอกต่อต่อกันมาเป็นเวลาช้านานจนพิสูจน์ไม่ได้ว่าต้นกำเนิดของแหล่งที่มาของเรื่องเล่ามาจากไหน ตำนานจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจสะท้อนถึงวิถีชีวิตของบุคคลในยุคนั้นๆ ทั้งเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของอดีตศิลปวัฒนธรรมรวมถึงประวัติของบุคคลสถานที่จริงที่กล่าวถึงเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของผู้คนในชุมชนนั้นๆ ทำไมตำนานเมืองลพบุรีต้องมาจากรามเกียรติ์ ในสมัยก่อนคำว่า เมือง ใช้เรียกแทนคำว่า จังหวัด โดยเมืองลพบุรีในวันนั้นก็คือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน ใครๆก็ทราบกันดีว่าจังหวัดลพบุรีมีพลเมืองลิงมากมาย ซึ่งอาศัยอยู่ตามศาลพระกาฬและบริเวณใกล้เคียงบรรดาลิงเหล่านี้มีตำแหน่งเหมือน ลูกศิษย์เจ้าพ่อ ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนของทุกปี นักธุรกิจในเมืองลพบุรีจะจัดงานให้พลเมืองลิงลูกศิษย์เจ้าพ่อพระกาฬ เรียกว่า งานเลี้ยงโต๊ะจีนลิง ให้ความสำคัญกับลอ ลิงเมืองลิงก็กลายเป็นเมืองลพบุรี และตำนานลพบุรีมักจะนำความเชื่อเรื่องลิง กับหนุมานและตัวละครอื่นๆใน รามเกียรติ์มาประกอบด้วยเสมอโดยมองว่าตำนานเหล่านี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับท้องถิ่นมากที่สุดนั่นเอง ตำนานเมืองลพบุรีเป็นยังไงบ้าง และเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวอย่างไร เริ่มเรื่องจากพญาลิงเผือกอย่างหนุมาน เป็นทหารเอกของพระรามติดตามรับใช้พระรามเนื่องจากมีความดีความชอบในการทำสงครามกับยักษ์ พระรามจึงแผลงศรเสี่ยงทายหากลูกศรของพระรามไปตกลงณที่แห่งใดก็ให้หนุมานใช้พื้นที่ณตรงนั้นสร้างเมืองของหนุมานเมื่อพระรามแผลงศรพรหมาสหนุมานก็เหาะตามลูกศรนั้นไปลูกศรตกลงไปบนพื้นที่ใกล้เชิงเขาทำให้บริเวณพื้นที่นั้นแตกกระจายกลายเป็นท้องทุ่ง เรียกว่า ทุ่งพรหมาสหนุมานแปลงร่างเป็นลิงใหญ่ใช้หางกวาดพื้นที่ทำขอบเขต เป็นสัญลักษณ์ให้จดจำได้กวาดหินดินที่แตกกระจายให้เป็นแนวกำแพงเรียกว่าภูเขาสามยอด ซึ่งเรียกเพี้ยนไปเป็น เขาสามยอด ในปัจจุบันด้วยอำนาจของศรพระรามที่ลุกเป็นไฟมาตกลงยังเมืองลพบุรีทำให้ดินลพบุรีสุกกลายเป็นดินสีขาวที่เรียกว่า ดินสอพองศรของพระรามกลายเป็นหินเรียกว่า หินลูกศร ต่อมาเรียกว่า ศาลลูกศร อยู่ติดริมแม่น้ำลพบุรีเมืองลพบุรีจึงเป็นเมืองของหนุมานตามคำขอในตำนาน พลเมืองลิงที่อาศัยอยู่ที่ศาลพระกาฬ เชื่อกันว่าเป็นลูกหลานเหลนของพญาหนุมาน ส่วนเจ้าพ่อพระกาฬหรือนารายณ์สี่กรตามความเชื่ออินเดียก็คือพระนารายณ์อวตารนั่นเอง หากใครไม่รู้จะเริ่มยังไงต้องนึกถึงที่นี่เลย The Puffin House คือทางเลือกสำหรับชาวแคมป์และสาย